รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่วิทยาสัประยุทธ์ในรอบรองชนะเลิศของสายแผ่นฟ้าคู่ที่สองระหว่างโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยจะพบกับโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดมุกดาหารกับโจทย์สุดท้าทายในวันนี้หน้าต่างอัจฉริยะ
ปัญหาของเราครับคือเราจะทำยังไงให้หน้าต่างสามารถปิดเองได้เมื่อฝนตกครับและทำอย่างไรให้หน้าต่างสามารถเปิดเองได้เมื่อฝนหยุดตกครับ
น้ำหยดออกมาแล้วนะครับ
ตรงนี้อันนี้สิ มันลงไหมเนี่ย
อุ้ย
พอเติมน้ำลงไปก็เหมือนกับเวลาฝนตกนั่นเองครับนี่นะครับนี่ จะเป็นแบบนี้ครับ
เริ่มเริ่มแล้วนะครับด้านนู้นครับจะปิดได้ไม่ได้ครับจะได้ไม่ได้ครับสามคะแนนรออยู่แล้วนะครับ
พวกเรานะคะก็เลือกจะใช้มอเตอร์กระแสตรงติดเข้าไปกับไอ้เจ้าตัว micro switch ค่ะเพราะ
โอ้ยเริ่มเหมือนกันแล้วครับหน้าต่างปิดนะครับปิดนะครับปิดแล้วนะครับกำลังปิดนะครับ
ทั้งหมดนี้ในวิทยาสัประยุทธ์
วิทยาศาสตร์นั้นอยู่ในทุกที่ เราสอนเรียนกันได้ทุกวัน เด็กไทยวันนี้มีดีมาแข่งขันประลองความรู้กัน พอตื่นขึ้นมาวิทยาศาสตร์ทักทายเดินทางไปไหนวิทยาศาสตร์ชักพา จะสุขจะทุกข์หัวเราะหรือมีน้ำตาวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ประยุทธ์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มีคนเคยกล่าวไว้นะครับว่าถ้าเรามองไปถึงเป้าหมายข้างหน้าแล้วเห็นว่าหนทางกว่าจะถึงนั้นมันยาวไกล ให้เรามองหันหลังกลับไปครับเส้นทางที่เราฝ่าฟันมานั้นก็ยาวไกลไม่แพ้กันดังนั้นมุ่งหน้าต่อไปครับนี่คือวิทยาสัประยุทธ์ครับ รายการที่รับการสร้างสรรค์และสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทกระทรวงศึกษาธิการ
วิทยาสัประยุทธ์วันนี้จะเป็นการชิงชัยกันในรอบรองชนะเลิศสายแผ่นฟ้าคู่ที่สองโดยในคู่แรกเราได้ศรีกนวลวิทยาคมจากขอนแก่นเข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศเรียบร้อยแล้วครับมาดูกันว่าระหว่างโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยจากโคราชกับจุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดมุกดาหารใครจะผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไปกับโจทย์สุดท้าทายในวันนี้หน้าต่างอัจฉริยะโดยน้องๆจะต้องออกแบบและประดิษฐ์กลไกสร้างหน้าต่างอัจฉริยะทั้งสามแบบที่ทางรายการกำหนดให้ให้สามารถเปิดได้เองในยามที่เกิดฝนตกและปิดเองได้ในยามที่ฝนหยุดโดยสามารถใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ได้ครับถ้าปิดหน้าต่างได้สำเร็จทั้งสามแบบโดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นั้นรับคะแนนพิเศษเพิ่มอีกห้าคะแนน
สองทีมจะมีไอเดียมีแนวความคิดในการทำอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทำให้หน้าต่างอัจฉริยะได้ยังไงบ้าง ลองไปติดตามดูครับ
เอาละครับทั้งสองโรงเรียนนี้จะแก้โจทย์สุดท้าทายนี้อย่างไรกันบ้าง และใครจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของสายแผ่นฟ้านี้ไปได้ ต้องไปตามดูกันเลยครับ คุณผู้ชมลองคิดดูสิครับว่าถ้าคุณไม่อยู่บ้านคุณจะทำอย่างไร เมื่อเกิดฝนตกแต่เปิดหน้าต่างทิ้งเอาไว้ วันนี้คุณจะต้องทึ่ง เมื่อฝนตกหน้าต่างทั้งสามแบบนี้จะปิดและเปิดเองได้โดยอัตโนมัติ
โจทย์หน้าต่างอัจฉริยะ เขาให้แบบหน้าต่างมาสามแบบ ก็คือมันจะมีบานเปิดข้าง บานเลื่อน แล้วก็บานพับอ่ะ แล้วคราวนี้น่ะเขาจะให้เราออกแบบกลไกโดยที่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้า มันจะบวกแต้มให้ห้าแต้ม
งั้นลองใช้วอกปะ
ว่าไง
น่าจะช่วยได้แบบว่า
ยังไง
ด้านหนึ่งมันก็ต้องถ่วงน้ำหนักอยู่แล้วใช่ปะอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกับมีที่รองรับน้ำอ่ะ พอน้ำตกลงมาก็ใช้ใช้แรงจากไอ้ตัวน้ำหนักของน้ำเนี่ยเป็นตัวดึงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะรู้สึกว่าอันเนี้ยมันมันลงไม่นิ่มว่ะ ยังไงล่ะแบบ
เราเห็นด้วยกับท็อปนะเพราะว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยมันจะเทอะทะมากเลยแบบที่บ้านมีอะไรห้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วของท็อปนี่เป็นไงประมาณไหน
ใช้มอเตอร์มั้ง
มอเตอร์ใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบหมุนๆใช่ป่ะแล้วเราจะไปต่อให้มันเปิดปิดหน้าต่างได้ยังไงเอาไงวะ
ลองถามอาจารย์ดูแม่
มันก็ดี
โอเค
คุณครูครับพอดีว่ามีโจทย์
ครับ
เอา
มาจากวิทยาสัประยุทธ์มาอีกแล้วนะครับ
เรื่องเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับ
เออ
มอเตอร์เนาะ
มอเตอร์
ใช่
มอเตอร์กระแสตรงหรือกระแสสลับอะจะใช้แบบไหน
ก็ ยังไม่รู้อะค่ะก็เลยแบบ
ยังไม่รู้อะไรเลย
ก็อยากให้คุณครูช่วยคิดนะครับว่าจะใช้แบบไหนนะครับ
เอาไป
เพราะว่า
ในการ
ทำอะไรมอเตอร์
เอาไปเปิดปิดหน้าต่าง
เอาไปเปิดปิดหน้าต่าง
ครับ
หน้าต่างมีตั้งสามแบบเลยครับ
แบบให้มันเป็นอัตโนมัติ
อ๋อ อ่ามอเตอร์ที่ใช้ก็ควรจะเป็นมอเตอร์ที่ตัวเล็กๆขนาดกระทัดรัดมีแรงม้าที่มันสามารถขับหน้าต่างที่เราจะเอาไปทำได้เราด้วย
อ๋อ
ใช้มอเตอร์จากรถยนต์ก็ได้นะครับ มีหลายแบบ ทั้งมอเตอร์ที่เป็นที่ปัดน้ำฝน แล้วก็มอเตอร์ที่เป็น เอ่อบานบานกระจกบานเปิดกระจกรถยนต์นะครับ
อ๋อ
เออมอเตอร์ในรถยนต์นั้นน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
ครูพอจะมีไหมคะ
อืม
ครูไม่มีเดี๋ยวจะพวกเราต้องดูที่เชียงกงครับมีเยอะเลย
คืออะไร
เซียงกงเซียงกงมันคืออะไร
นานไม่รู้จักเชียงกงกันเลยครับเนี่ยน้องๆเดี๋ยวให้คุณครูเขาอธิบายให้ฟังแล้วกันครับ
เชียงกงก็คือเป็นร้านขายของเก่า
เซียงกงคืออะไรครับ
เกี่ยวกับอุปกรณ์รถยนต์นะครับ
อ๋อ
ก็หลังจากที่พวกเราได้ปรึกษากันแล้วนะครับ เราตัดสินใจที่จะใช้วงจรอิเล็กทรอนิกส์ แล้วคราวนี้หน้าต่างมันมีถึง สาม แบบก็คือมีบานเปิดข้าง บานเลื่อน แล้วก็บานเกล็ดครับ ซึ่ง สาม แบบนี้เราก็จะใช้มอเตอร์ที่แตกต่างกัน เราจึงไปสำรวจนะครับว่าจะมีมอเตอร์เก่าๆ อันไหนที่สามารถใช้ได้บ้าง
แม่ถ้าเลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นั้นจะมีคะแนนเต็มในการทดลองเพียง สิบห้า คะแนนเท่านั้นนะครับน้องๆ
สวัสดีครับ
ครับพวกผมมาจากจุฬาภรณ์นะครับพอดีอยากจะมาถามเกี่ยวกับเรื่องมอเตอร์
อยาก มอเตอร์อะค่ะ
ที่นี่มีอะไรบ้าง
ครับครับครับ แป๊บหนึ่งนะ
แม่บุกมาถึงเชียงกงกันเลยทีเดียวครับคงต้องพึ่งพี่ท่านนี้เลยครับในการให้ข้อมูลมอเตอร์รถยนต์เหล่านี้
อันนี้มันเป็นเสาอากาศไงครับตัวนี้เป็นเสาอากาศนะและทีนี้พอเราจะเปิดวิทยุปุ๊บสัญญาณจะขึ้น
มันเป็นอย่างเงี้ยเหรอครับ
ได้ พอเราปิดปั๊บ อันนี้มันจะลดลงเองคือคือเราปิดวิทยุ จะวิ่งลงปุ๊บ ปั๊บมาโอเคอันนี้จบอ่าแล้วตัวนี้ไอตัวดึงหลับมันจะเป็นอย่างนี้นะอ้าวจับจับจับช่วยพี่จับหน่อย
จับยังไงครับ
เออจับไปงั้นนะ
ดึง
อ่ามันจะทำงานแค่นี้แหละ
อะไรครับ
เออ
เออทำงาน
นิดเดียวเลยเหรอครับ
ตรงไหนครับ
แค่นี้เออทำงานแค่นี้แหละทำงานแค่นี้แหละ
คงใช้ไม่ได้หรอกอันนี้
เออโอเคโอเคอ้าวพอ
มันมันเจ๋งเลย
มันมันมันทำอะไรเมื่อกี้
ตัวนี้จับน้องน้องจับดีๆนะ
อ่าครับครับ
ตัวนี้ตรงแอร์ใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้จะเป็นแอร์อันนี้จะแรงมากเลย
แรงมากเลยครับ โอ้โห
เย็นปะ
โคตรเย็นอ่ะ เฮ้ยใช้กับบานเกตได้ไหมวะอันเนี้ยมันหมุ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 น
บ้าเร็ว
มันเร็วไปปะ
เร็วไป
เหรอ
ควบคุมความเร็วมันได้ไหมคะหรือว่า
ไม่ไม่ไม่ตัวนี้มันทำงานงี้
ไม่ได้
อ้าว
ไม่ไม่
แล้วครับ
ช้ากว่านี้
ใช่
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้
อ่าไม่ได้
เดี๋ยวนะลองลองตัวอื่นดูก่อน
แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้มันจะทำงานอย่างนี้ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นไอ้ตัวยกกระจกขึ้นลงในประตู
ดูกระจก
อ่ามันจะทำงานอย่างนี้แหละในรถปื๊ด
เฮ้ย
นี่น่าน่าสนใจ
ใช่ใช่น่าน่าใช้ได้นะ
ตอนนี้ก็ปิดกระจกแล้วฝนตกแล้วฝนตกแล้วมาลงมาขึ้นอย่างนี้แหละเออ
<laughs> อ๋อครับ
อ่าโอเคครับอันนี้เป็นรถรุ่นเก่าเป็นมอเตอร์รุ่นโบราณ
ไม่ใช่ทำอะไรอ่ะพี่
เป็นกระจกขึ้นลงเหมือนเดิมแต่ว่ามันมันมันแตกต่างกันกับตัวรุ่นใหม่ตัวนี้จะเป็นสลิง
ตัวนี้สลิงเหรอครับ
อ่าตัวนี้เป็นเฟือง
อันนี้จะเป็นเออ เอาใหม่สิครับ
อ๋อ
เฟืองอ่าจะตัด
ครับ
จะไม่วิ่งต่อ
ห้าสิบองศาพอดีครับ
เห็นไหม โอเคไหม อ่าพอละ
ลองพับได้ใช่
อืมอืม
เดี๋ยวตอนนู้น
เดี๋ยวตัวนู้นมาครับ ไอ้ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ปัดน้ำฝน อ่านี้ ปัดน้ำฝน อ่าตัวนี้จะหมุนรอบ
อ๋อ
ตัวนี้น่าจะ work
ใช่เพราะมันก็หมุนโอเคนะหมุนพอดีพอดีอ่ะไม่หมุนเร็วมากไม่ช้ามาก
อืมอ่ะให้น้องเลือกเอาน้องจะซื้ออันไหนทีนี้นะ อ่า
เดี๋ยว
เอาใหม่
ทั้งหมดมันก็มี
คุยคุย
เอ้ยเดี๋ยวหน้าต่างมันมีสามบานใช่ไหมอ่ะภาพมีแช่ไหนดีวะ
อยู่ อ่า
ไม่รู้ว่าตัวเนี้ยบานเกล็ดปกติมันหมุนอยู่แล้วใช่ปะ
อืม
ก็เอาไปต่อกับไอ้ไอ้ตัวตรงหมุนเลยได้ไหม
ตัว
อันนี้บานเกตใช่ไหม
เออ
น่าจะใช้ได้
เหลืออะไรนะเหลือเหลือบานเลื่อน
บาเลื่อนกับ
กับ
บาน
บาน
บานพับ
เลื่อนเอาตัวไหนดี คิดว่าไงตัวนี้เหรอ
ตัวนั้นตัวนั้น มียาวกว่านี้ไหมครับนี่ หรือว่า
มีครับมีมีมียาวกว่านี้ก็มี
อ๋อ นี่ก็เอาไปทาบข้างล่างหรือข้างบนก็ได้ แล้วคราวนี้ก็ติดกับประตูใช่ปะแล้วให้มันเลื่อนเข้าเลื่อนออก
อ๋อเลื่อนตามสลิงอันนี้ใช่ไหม
ใช้ใช้สลิงดึง
อ๋อนี่น่าจะได้น่าจะได้แล้วเหลือบานพับ
น่าจะใช้ได้
น่าจะตัวนี้ใช่ไหม
โอ้พี่ยังงงอยู่นะว่าน้องจะทำไงเนี่ย
เออ
ต้องต้องลองดูค่ะ
พี่จะตามไปดูอยู่เลย
<laughs>
เขาทำกันยังไง
ไอ้ตัวนี้มันมันหมุนได้กี่องศานะที่มึง
เก้าสิบ
ก็
น่าใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าบานพับก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมเป็นแนวนี้ใช่ไหมเวลามันเลื่อนออกก็เป็น ห้าสิบองศาอย่างนี้ใช่ป่ะเออ โอเคน้องได้แล้วใช่ไหมสามอันนี้
น่าจะพอได้ต้องลองอ่ะ
ต้องลองนะไม่ลองไม่รู้เลยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอยากอยากได้เหมือนกันอยู่ถ้าทำได้พี่ก็จะให้ไปทำที่บ้าน
เออก็ต้องลองลองต่อใส่ อืม
เพราะว่าของพี่มีเยอะเลยเต็มบ้านเลย
สาธุขอให้ได้
แม่สาธุขอให้ได้นี่เพราะว่าจะได้มาทำให้พี่เขาบ้างหรือว่าขอให้ทำได้สำเร็จและผ่านเข้ารอบกันแน่ครับเนี่ย
หลังจากที่เราไปดูมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้มอเตอร์มา สาม แบบก็คือมอเตอร์ที่ปั่นน้ำฝนก็คือมันจะเป็นหมุนๆอย่างเงี้ยเราก็เอามาดูว่ามันจะสามารถประกอบเข้ากับบานเกล็ดได้ไหมครับสำหรับบานที่สองนะครับซึ่งเป็นบานเปิดข้างอย่างนี้นะครับแล้วก็จะไปดูมอเตอร์ซึ่งได้มาจากมอเตอร์เปิดปิดกระจกครับและหน้าต่างบานสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นบานเลื่อนนะครับแล้วก็จะได้มอเตอร์เป็นมอเตอร์สำหรับเปิดปิดกระจกรถตู้นะครับมันก็จะเลื่อนมันจะมีสายสลิงนะครับคล้องไว้กับตัวที่จะล็อกกระจกนะครับแล้วก็พอมอเตอร์หมุนมันก็จะเลื่อนอย่างเงี้ยเลื่อนกลับซ้ายไปขวาได้แล้วก็สามารถมาประกอบกับเจ้าตัวบานเลื่อนได้ครับ
นี่แหละครับกลไกทั้งหมดของน้องๆจากจุฬาภรณ์มุกดาหารจะใช้มอเตอร์ที่มีลักษณะพิเศษในรถยนต์นี่แหละครับมาเป็นตัวบังคับให้บานหน้าต่างทั้งสามแบบเปิดปิดเองได้ก็ต้องมาดูกันแหละครับว่าน้องๆเขาจะสร้างระบบการทำงานให้มอเตอร์ทำงานอย่างไรเมื่อเกิดฝนตก ช่วงหน้าเราจะมาดูฝั่งราชสีมาวิทยาลัยกันบ้างสักครู่เดียวครับ สร้างสรรค์และสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ